คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตที่เราดำเนินอยู่ทุกวันนี้มันช่างวุ่นวาย เต็มไปด้วยความเครียดและความไม่แน่นอน ผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นครับ จนกระทั่งได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของผมไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุข โดยชิอน คาบาซาวะ ในช่วงหนึ่งของชีวิต ผมทำงานหนักมาก เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่ ผมกลับรู้สึกเหนื่อยล้า และไม่มีความสุขเลย จนวันหนึ่งผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ซึ่งสอนให้ผมเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตนั้นประกอบด้วย 3 ระดับ ได้แก่ 1. ความสุขแบบเซโรโทนิน คือความสุขจากการที่มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ เช่น การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ 2. ความสุขแบบออกซิโทซิน คือความสุขจากความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เช่น การมีครอบครัวที่อบอุ่น การมีเพื่อนที่ดี และการมีความรัก 3. ความสุขแบบโดพามีน คือความสุขจากความสำเร็จและการบรรลุเป้าหมาย เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การได้รับรางวัล หรือการประสบความสำเร็จในชีวิต หนังสือเล่มนี้สอนให้ผมเข้าใจว่า การมีความสุขที่แท้จริงนั้นต้องมีความสมดุลของทั้ง 3 ระดับนี้ หลังจากที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับพีระมิดสามสุข ผมเริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง โดยการนอนหลับให้เพียงพอ และตื่นเช้าเพื่อออกไปเดินเล่นรับแสงแดด ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวและเพื่อนฝูง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และพยายามบรรลุเป้าหมายนั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผมรู้สึกมีความสุขมากขึ้น และมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วย เมื่อผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมสังเกตเห็นว่าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผมมีสุขภาพที่ดีขึ้น และสามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้มากขึ้น ผมรู้สึกมีความสุขและสงบมากขึ้นในการใช้ชีวิต และสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้ดีขึ้นด้วย หนังสือเล่มนี้สอนให้ผมเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตนั้นไม่ได้มาจากความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความสมดุลของสุขภาพ ความสัมพันธ์ และความสำเร็จ หากคุณกำลังมองหาวิธีที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ผมขอแนะนำให้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูครับ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในมุมมองก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ หากคุณมีประสบการณ์หรือความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างความสุขในชีวิต อย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ